อันนี้อันนั้นสกาลต้า
ติ
อันนี้แม็กโอปอ
ส้มสวนอันองุ่นพี่น้องเฮาเฮา
อันนี้อย่างนี้
อันนั้น
แต่งกิ่งแล้วค่อยค่อย
ใบมะละกา
ไป
เฮ็ดจังไดมันบัดนี้นี่
พุ่นพุ่นเขาเอิ้นพุ่น
ติ
จักหน่อยนี่สิพุ่น
โอ้เฮาสิตัดตัดออกบ่
วันอย่างเดียวบ่แม่นตัวนี่
ตัดออกเบิดยังแต่หม่องกลางๆเฮ็ดไว้ให้นี่
โอ้เฮาเฮาตัดจังสิออก ตัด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 
ตัดไปเบิดเลยนี่ว่าไปสิให้ยังแต่กลางๆจังซี่
เอาบ่ โอ้
สิเฮ็ดไว้ให้
อันนี้กลางมันแม่นบ่นี่
ไอ้เขาเอิ้นกิ่งแค้นสิจงไว้แต่แค้นนี่
บัดนี้บัดนี้ เออ อันนี้เฮาตัดออกมาเลยนี่ให้มันเป็นเป็นแตงปางเลยเห็นบ่
จงไว้นี่ แม่น
โอ้ยใบตัดออกเบิด
อ
ออกเบิด
ืม
เพราะว่าสิเอาหมากแหม
สวนองุ่นพี่น้องมาส้มสวนองุ่นเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิแต่งกิ่งให้มันออกก็สิ
ปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่
สุกใส่ปีใหม่ค่ะให้คนมาเที่ยวมาหยังปีใหม่พอดีคิดว่า
ซึ เออให้มาเมืองให้มาดู
เออเร่งๆใส่ปีใหม่
อ่อนซ้อนเนาะ
อืม
เอานี่ฝนบ่ถึกแล้วตินี่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
น้ำได้บ่ที่นี่
น้ำกะ
มันมานี่บ่
นี่เด้น้ำกะอยู่ทางนี้
โอ
นี่น้ำกะป้ล่อยมานี่
ปล่อยมานี่ให้มันย่อยลงนี่
แม่นทั้งเทิงนั่นก็เป็นสเปรย์หมอก
เออเออเออปล่อยมือละจักเทื่อ
มือละเทื่อมือละ
มาเปิดข้างให้มา
สิบนาที
มาเบิงมาเบิงสวนองุ่นพี่น้องบ้านเฮาอยู่อำเภอทุ่งฝนเด้อ
ใบเอาเบิด
อยู่อำเภอทุ่งฝน
เดี๋ยวนี้สะสมอาหารมาพอละสองเดือนนี่
ตี
แล้วสิสิให้มันแห้งมันบ่แห้ง
ตี
ฝนลิ้นอยู่บ่เศร้า
โอ้ย
นี่เห็นบ่
เออ
แต่งได้มาตรฐาน
ขนขนาด
แต่งจริงก็ได้มาตรฐานนี่หลี
ขนาดอันหักออกอยู่มันยังลอยออกอยู่จังซี่นี่บ่ให้มันมีได้อนี่นี่
ตีเออ
ตัวนี้มันเป็นดินนี้เอา
ตี
นี่เห็นบ่มันลอย
ไปปลูก
ฮะมันก็งามเนาะโค้งสร้างมันล้านหนึงหมดไหมนี่แม่
ก็ยังว่าแล้ว
เฮ้ย
งามอยู่
ป๊า
มันบ่งามกับโพดไปทั่ว
แล้ววันนี้
ด
ตัวนี้ไม้ขนัวสองตัว
นี่นี่ใบขนอนนี่เห็นบ่มันลอยออกนี่
ตี
อืม
นี่เอ้ยให้มันเป็นหมากงามๆเนาะให้มันเป็นหมากงามๆเนาะนี่
มันมันปลูกซับกันมาเลยนี่
เออเดือนตุลานี่ก็สิเห็นแล้วหมากซ้ำนี่ตุลา
ลองดูล่ะ ออกแล้วลอยออก
เขาเรียกินนั่น
เออลอยออกลอยออกนี่อยากออกแห้ง
ขึ้นมาคานี่มันก็เป็นซ่อมดอก
ลองดู
ตุ้มนี่
แล้ว
อยากเป็นแห้งอยากเป็นแห้ง
นี่อันนี้คนที่เล่าสู้ฟัง
เออ
อันนี้
เฮามาซ่อมสวนอัน
น้ำต่อ
องุ่นบ้านเฮาเนาะอยู่อำเภอทุ่งฝนได้อพี่น้องเด้อ
มันก็สิเฮ็ดต่อมันคือม่อน ซ้ำใส่อันนั้นทีแล้ว
เดี๋ยวสิ
เขาโมนี่หนีทิมเรามาเอาตาเจ้าโมนี่ไปติด
พาติดตามงานตลอดเด้อนี่
ติด
อื
โอ
มเฮา
้
นี่เอาเลย
เฮาตัดเลยตินี่นี่ตัดตัดเลยดึงออกบ่คือตัดให้มันจางๆไว้นี่ล่ะ
เอาเลยก็ซ้ำต่อนั่นล่ะเฮ็ดไว้ตัวนอกเฮ็ดเป็นไว้คือม่อนใส่ถุงใส่ถุงไว้
ให้มันสีให้มันเขาให้มันถือแดดถืออีหยังเขาสี
โอ้ให้ให้มันเห็นแดด
บัดนี้เมื่อเขาสิคุ้นมันนี่เขาตัดทิ่มนี่เขามา
กิ่งห่วง
อืม
เอาเลยผู้เฮ็ดเป็น
อืม
อันนี้ก็พวกเขาเฮ็ดเป็นนั่นเขาลงเฟซไปเสร็จแล้วเขาก็
ติ
ถ่ายรูปไว้ให้โอ้บัดนี้เขาก็ส่ง
ขาย บ่แม่นถูกๆได้นี่ขายอัน
แต่ว่า
เคอรี่เลย
ติ
สี่สิบตาร้อยห้าสิบบาทได้นี่บ่แม่นถูกๆได้นี่ขาย
พอยเห็นอยู่อั่น
เออ
กิ่งนี่
แต่ละตา
เออเออ
แมน
บ่แม่นสี่สิบตานี่ข้อยขายอยู่ในเฟซน่ะร้อยห้าสิบบาท ตัดแล้วแล้วก็ส่ง
ติ
อืม
ส่งใส่ถุงใส่
อันงามันเนี่ย
พอยเห็นอยู่
ถุง
งามันเนี่ย
แม่น
เออ
พอยเห็นอยู่เห็นวังน้ำเปรี้ยว
เดี๋ยว พี่น้อยเอ้ยมันลอยออกนี่มันลอยออก
โอ้วังน้ำเปรี้ยวเว้ยวังน้ำเย็น
ตรงเนี้ย จริง ๆแล้ว
นี่ยังที่เข้าไปนี่
จริง ๆ แล้วบ่ให้มันออกดอก
ที่เข้าไปนะเรา
แต่ว่ามันลอยออก
วังน้ำเขียวเออ
ฟังน้ำเขียว
มันมันหนักออกมา
อันนี้
เขาเขาตัวนี้เขาเอาไว้
แม่เอาไปดอง
จงไว้ให้มันใหญ่วะนี่
ทำนี่ดิ เดี๋ยว
บ่จะเด็ดเด็ดเลยไปบ่ได้นี่
ไปยัง เขาตัดซ้ำนี่แต่ว่าบัด
โอ้ยบ่แล้ว
บอกเบิ่งซื่อ
บัดไอ้มันแตกออกมันก็มาคือกันนี่แหละ
เออบ่บ่บ่เอา
ๆเพิ่นเด็ดทิ่มน้ำขี้ดินนั่นเต็มอยู่
แต่ว่า บัดต้นนี้เขาคือตัดอยู่ซ้ำ
ติ
มันอันนั้น
คันเอาไว้นี่ก็ใหญ่อยู่กับนี่แหละแม่นบ่
น้องที่ว่า
ไปเอาใส่ไว้อีแม่ได้คู่ปูนหนึงเพิ่นดอกสู้อยู่นั่น
บางหนึ่งที่ข่อยบ่เอาอยู่
ติ
เที่ยมันบ่
โอ้หน่วยน้อยๆมันน่ะ
ด้าน
อืมๆๆๆ
เออข่อยก็ไปครับนี่ธรรมดามันเป็นตัวไหวมันสิเต็มไม่อยู่
ซิมเบิ่งกัน ซิมเบิ่งกันเด้อ
มันนี้มันเลยมาท่วมแรงที่กายบางหันมันเลยออกยากก็เลยได้รอมา
อืม
อืม
พวกเกิดพร้อมกันเขาเอาไว้
กินส้มมานี่เนาะ
นี่
ต้มบักอันที่ยอดไปแล้ว
มาเนี่ยเจ้าของนี่ก็เลยว่า
เออ เบิ่งแหน่
เดี๋ยวนี้มันยากมันฝน
กินส้มกินส้ม
ถ้าสมอาหารพ่อล่ะ
โอ้ผลมันก็อยู่ทึกฟ้าผมตัวมุ่งไว้อยู่เลย
เบิ่งแหน่
มันซุ่มพ่นนี่แหละมันบ่แห้ง
โอ้มันบ่แห้ง
แต่ปกติสูบบักนาวเลยเขาว่ากันเฮ็ดได้รุ่นนั้น
อืม ติ
นั่นน่ะ
เอาให้ใบ
เอาให้ใบแห้งใบล้นหน้าออก
นี่เนี่ยไส้มัด
อันนี้
เออสูบน้ำ
เฮานี่ไส้มัด
เออเฮานี่ใส่มัน
หน่วยเขียวๆใหญ่ๆอยู่ตลาด
มันคนละพันธุ์ซะบ่นี่
คนละพันหมดเลยเนี่ย
อืมสามสอง
ท่านเขาก็เฮ็ดร่องคือโจ้เฮ็ดร่องได้
ลอกลอกตีลอกตี
ตัวนี้ไส้มัดที่เห็นอยู่ตลาดเห็นบ่หน่วยเขียวๆใหญ่ๆหั่น
เฮ็ดร่อง
โอ้เขียวๆบ่มีนะยุ่นๆๆแซ่บๆหั่นน่ะ
แม่นนี่ตัวนี้
อืม
ตัวนั้นนั่น super sweet
อืม
ตัวนี้นี่มันหลายอย่าง
ใส่สีแดงบ่นี่
สีแดงเฮาที่แรกๆแม่น
เฮาพุ่น อืม
เฮาที่แรกเลย สีแดง
อืม
เฮาที่สองนี่สีดำ
เอาแต่ว่าเฮาอิหยัง ติ
เฮานี่นี่แบบผสมนี่เพิ่นเฮ็ดปลูกสลับต้นหลายพันธุ์เด้นี่เฮานี่
เออๆใส่กันแม่นบ่
แม่นนี่เห็นบ่อั่นเฮาบ่ทันได้ว่าเห็นนี่มันก็แตกดอกแตกหยังออก
เออ
ว่างเนี่ยเขาอยู่อันนี่ว่างน้ำเย็นว่างน้ำ
มาเห็นบ่
ว่าว่าน้ำเขียวเนาะไปเบิ่งแหมนี่วู้ยย่อยลงมา
เขียว เขียว โอ้ย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งของหมู่ข่อย
เออถ้าเบิ่งกูสิมาถ่ายคลิปเด้อ <laughs> สิมาถ่ายคลิปโอ๊ยๆอ่อนซอน
อันเดี๋ยวเบิ่งดู
นี่เอาทิ่มบ่นี่ว่าหั่น
หมดเด้นี่หมดน้ำ
เออ
ซุมนี้นิ้วมือแม่มดนี่เจ้าเห็นบ่หน่วยยาวๆโคโลดเคเลียดดำๆนี่ซุมนี้
ติโอ้น้อยทอโป้มือยาวๆคุโรดขลาดออกมานั่น
แม่นแม่นแม่นตัวนี้นิ้วมือแม่มด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้
ว้าซื้อพันธุ์มันเบิดหลายปานใดล่ะนี่
มันก็มัน
แต่พันธุ์มันนี่
อัน เฮ็ดมันมานำกันกับโครงแหมโครงมันนี่เจ็ดแสนห้าบัดนี้ก็เฮ็ดไอ้
ติ ป๊า ด
โรงน้ำเฮ็ดอิหยังหั้น
เออๆ
เบิดโอ้ยเบิดล้านสองอยู่ดอกข้อยว่า
โคกมัน750,000
ตั้งแต่โครงเจ็ดแสนห้านี่
เออ รวมทั้งต้นบ่นี่
หือ
ต้นมันต่างหากบ่
ต้นมันมานำกันเจ็ดแสนห้านี่เห็นบ่เพิ่นตัดถิ้ม
โอ้ เพีย
อือคันเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นก็ตัดถิ้มลูกข้อยคือข้อยนั่น
ติ เออ
บ่เฮ็ดอิหยังบ่เห็นเหลียวบ่เห็นหน่วยมัน
เจ้าของเพิ่นโทรมาเบิ่งดู๋บ่ล่ะเจ้าของเพิ่น
อยู่อยู่
ติ
แต่ช่วงนี้ก็บ่อันนี้ดอกคันช่วงที่มันมีโรคมีอาการอิหยังนี่ก็โทรหากันดูอยู่
ติปรึกษากันแม่นบ่
แม่น
อืม
ให้มันอั่นคันแม่นคนก็สิให้มันเป็นตาตูมๆออกจั่งซี้มันจั่งสิมีหมากมีอันนี้
ติ
เอาสะสมอาหารให้มันได้ตามันก็สิ
อันซุปจั่งซี้เราก็เอาถิ้มเบิดบ่นี่จักหน่อยนี่ นี่ๆจั่งซี้
ขายแหม ไปโพสต์ขายทางเฟซแหม
โอ้ ติ
ดึงออกไปแล้วก็ขายแหมซุมอันนี้เป็นราคาคือหยังนี่
บ่
แม่น
อืมว่าจั่งซั้นบ่
แม่น
อื้อหือเขาซื้ออยู่แม่นบ่หึ
ซื้อ
กับ
ผู้เขาเจ้าเสียบเขาเจ้าเอาไปเสียบขายแหม
โอ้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 
เจ้าไปเสียบขาย
ที่ที่ที่ ที่เขาไปเฮ็ดขายอีกต่างหาก
นี่นี่เขาเอิ้น นี่
อืม
ราชาองุ่นอิสราเอลด้วยนี่ปากกาลอตตา
เนี่ย
แม่นเฮานี่
ม่วนมันมันมันสิบ่สุก
หมากมันเป็นแนวใด
หมากสีแดงๆ
พร้อมกันนี่ซั่นแล้วเขาว่า
โอ
แต่ว่าอายุมันหังสิงั้นแน่
้ ที่
มันสิสุกรุ่นหมู่ซุ่ม
เออ โอ้อันมันมีอันงั้นอันบ่งั้นติ
แม่นมันแล้วแต่สายพันธุ์
โอ้ว่าจั่งซั้น
มันมีหลายสายพันธุ์
เอามาบางทีเนี่ยมันจะบ่อยู่มันมา
มาเบิ่งแต่ทีแรกเนาะ
แจกอันนี้มา
เออ
แต่ว่าเขามาถ่ายหนังความบนนั่งเอกมาแสดง
มาแล้วก็เกิดสิเฮ็ดเป็นของดีทุ่งฝนไว้แล้ว
เออ
มานี่เจ้าของเป็นเจ้าของสวนก็นั่งเอก
ข้อยก็สิมาดูแหล้วข้อยสิมาเบิ่งแหล้ว
ไม่ยำเปลี่ยน
ข้อยสิมาถ่ายคลิป <laughs>
แต่ว่าคิดว่าสิ
บ่เห็นสิในโทรทัศน์หนัง
นั่นง่ายดอกคิดว่าจะได้ง่ายดอกแต่ว่ามันสิขยายออกไป
นั่งเอก
นางเอก MV ติ
อีกอยู่
เออมามาทำทาเป็นคนสวน
ผมไม่ไปล่ะ
อีกปีหน้านี่เอา
ด้วยเพราะได้ใกล้ๆนั่งเอก
เอาเราเปิดฝามันไว้แล้วบัดนี้หยังสิบ่เข้ามาติ
ให้ลมมันเข้ามาให้ลมมันลวงเพราะว่าหมูไปเอานี่ลงยานน้ำเข้าบาดที่นี่มัน
เอ๊ะ
เออ
ลมบ่ลวงก็เลยเปิดนี่
เปิดฝาไว้เลยติเปิด
พยันอยู่นี่เบิดเบิด
บอกที่ต้นหนึ่งร้อยแปดสิบต้น
เนี่ย
ตายไปสองต้น
โอ้
ร้อยแปดสิบต้นนี่หมดแปดแสน
เออ
ก็สร้างนี่
ปวดปวดเลย
แต่ว่าบ่แม่นแปดแสนดอกสิเป็นล้านตัวพวกถมดินก็เอาไปแสนหนึงแล้ว
เดี๋ยว
เสียงเลยดิ
เราได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอันนำมื้อนี้อีกอยู่บ่พ่อลุง
ใช่มีขี่
ใช่แล้วขี้งัวข่อยอ้วนเบิด
สิเฟี้ยงนี่สองชุดแล้ว
ติ
สองสามตัดดอกว่าขี้งัวข่อยซื้อ
มันมันเปื่อยเป็นดินนี่อัน
โอ้อันมันมันสลายแล้วมัน
งัวแล้วก็ขี้อ้อยขี้อ้อยก็เอามาพ่วงหนึง
บ่ บ่ใส่บ่ได้แล้ว ดินข่อยเป็นดินชั้นล่างคักๆเนาะ
บ่มันเขา
อืมมันสิบ่งามเราต้องปรุงมันแม่นบ่
อืม
เราต้องปรุงดิน
มีแต่อัน
เฟี้ยงเฟี้ยงนี่ก็บ่แม่นเบิด 400หรอกว่าข่อยอัดมานี่มันเปียซื่อๆเด้อนี่
นั่งก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ติเราสะใส่เลยบ่นี่
อยาก
หือ
เราใส่เหง้ามันบ่
ใส่อันถึงน้ำมันก็หมุนไปเรื่อยๆ
ใส่นี่มันเปียไปเองนี่เห็นบ่นี่
เออมันก็สิงามเนาะบัดเนาะ
มันเห็น
พลาสติกนี่ไปมันก็หมายความว่าใน
อืม
งาน
ไหนนี่
จะติด
นั่นล่ะเขาดูดมาถามอยู่
เอ้า พี่สันเห็นโทรศัพท์บ่
อ๋อ
นี่นะ
เอาใส่งามันเอาใส่งามันไว้มันไปมัน
นี่
มัน
เอามันสิ
ไปงาม
ล็อกล็อกไว้
หนี
มันทีนี้
ล็อกไว้วะ
เออ
บัดนั้นมันก็สิออกมาเลาะนี่เลยนี่
เออ
ออกมาเลาะนี่ย่อยย้ำย่างไปนี่
เออ
อัน
ของอัน
เห็นในหนังว่านางเอกนางเอก
เราเขียนไว้บ่นี่เออ
ของผู้นี้ที่ขาย
ไปเก็บ ไล่องุ่น
เอายิงกลับยิง
ไปนี่เอามาบ่
อืม
กลับไปมีแนวยิง
ได้หรือเขาจ้อย
เออ
ซุโมนี่สิมาแย่งตัวนี้บ่ได้
อืม
เออ
มีแต่ฐานนี่ทิ่ม
สิงานนี้อันนี้
เพราะว่ามัน
เออ
ทิม
อืม
มันเต็มในช่วงของมันแล้วจะเอาโค้งมาบ่ได้
อืม
เออ เอาคืนมาบ่ได้
ตัดตายทิมเลย
เอาเอาตัวนี้ก็เอาไว้พอดีมันมา
คือเอาออกอย่างเดียว
เออ
เออ
เนี่ยช่องว่างเนี่ย
เออ
อืม
เอาออกถิ้มหมด
มานี่ก็สิมาตัดนี้ตัด
อืม
เออ
นี้ปุ๊บก็นำไปนี่หกเจ็ดขอนี่มันก็สิออกผู้อยู่อยู่นี่ก็บอกพี่
กูละคิดว่ากูไปเฮ็ดอยู่อิสราเอลกันเขามาในนี่
ติมันสิมาอยู่พี่โลดติ
ฮ้อนฮ้อนยามแรงครับ
อืม อีกวันรุ่นก็สิยับเข้าไปนี่
อืม มันเอาเด้
ฮ้อนนั่นแหล้วเขามา
เออ
เออ
บ่ได้เด้
ของผายางคุ้มไปครับเนาะบ่
เออ
บ่หันเห็นเด้มันก็ทำเขาทำแล้ว
ทุ่มล็อกหน้าล็อกหลังผมเลยพยางค์น่ะ
คันแม่นอัน สิเอาตามธรรมชาตินั่นมันเอาไปชุดหนึงแล้ว
แล้วพ่อถ้าพ่อขึ้นไปนอกเขาดี
เออหั้งหั้งบ่ทันได้เอา
อืมมันเอาบ่ได้มันอันเจ้าของอากาศบ่ดี
เออ เออๆๆๆโอ้
เฮ็ดเฮ็ดหาคนปลูกบักเขือเทศซ้ำนี่ล่ะ
มื้อนั่น มัน สิเชื่ออัน
หาโค้งซ้ำนี่เลย
อืม
สวนองุ่นพี่น้องเดี๋ยวค่ะมันเป็นหมากเด้อยายต้อยสิพามาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งอันนี้
โค้งซ้ำนี่อยู่หาโค้ง เฮ็ดหาคนบ่แล้ว
อันนี้ยังสิ
บ่ได้เศร้าจั มือ
มี
ดาวอยู่หัน
ต่อไปอยู่
อยู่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 เอว
สวนองุ่น
เออ
เป็นรับจ้างเขาเนาะ
อืม
แต่ว่า
บ่คันได้เป็นหมาก
ของหมู่ข่อยมันมีอยู่
กำลัง
มีอยู่เจ็ดโค้งตัวเฮ็ดหาคน
กำลังสิอัน
เขาแก่นั่นมีหาคน
กำลังสิเพชรเอาหมาก
เฮ็ดบ่เศร้าจักเที่ยบ่ได้เศร้าจักมืออย่างนี้นี่
ขายปีใหม่ โอ้ค่ะมันมีหมากอะเขามาเบิ่งนักท่องเที่ยวลื่นๆเลยเนาะ
สี่ห้าหก
โค้งต่ำจังซี่มีแต่ว่าตัวหนึงมันเป็นโค้งสูง
เออมันมันมีอายุมันอยู่สินัดมาอยู่มื้อนั้น
เออ
จอกน้อยๆนี่เด้
เบิดมือเบิดเย็นเลยดิ
ที่
โค้งสูงใส่สังกะสีใส่
เดี๋ยว อันนี้ธรรมศาสตร์มาเส้นบ่นี่
อันนี้องุ่นป่าเราเอาไว้ถ้าเป็นตอป่าถ้าเอาตอดีซุ่มอยู่ในหันมาเสียบ
นี่ละมาก ที่จะเอาไว้จะเฮ็ดต่อมันน่ะ
โอ
ใส่
้
เพราะว่าตอป่ามันสิหากินเก่ง
ตัดเอาเป็นคอเป็นคอเนี่ยสอง
เออเออเออ
บ่แม่นว่าเจ้าสิเอาตัวนั้นไปปลูกเลยเด้
ท่อนท่อนเนี่ยคือม่อนเนี่ย
ตี
ปลูกก็เกิด แต่ว่าหากินบ่ได้เฮาก็หากินบ่เก่งคราวเดียวก็ตาย
โอตี
โอ้อันนี้มันอันนี่ก็บักว่า
เอา
นี่แหละนี่แหละตัวของป้าปลูกก็จะเอาแนว
มันบวบ
ตีวางสั่น
เออ
ก็ปลูกไว้เอาเงามัน
ต่อป่า
นี่เขาก็ตัด
เออ
คอนี่คอนี่ตัดเอาหลายๆท่อนคือม่อนนี่
อืม อืมเอาเงามันเอาเงา
ตี
แล้วก็ซ้ำติดแล้วแล้วมันนี่เอา
มัน
เอานั้นมา
ตาซุ้มเขาสิตัดทิม <laughs> เอาเลย
ตี
ปีนั้นข่อยเฮ็ดติดหลายคือหยังนี่แต่ว่า
หลายขั้นตอน
บัด
จังว่าบ่ได้อัน
เอาจะไปปลูกตาย
นี่น้ำหมู่นั่นล่ะ
เอาผู้ใดนอนอยู่นี่ล่ะนี่
เอาอีพอนอนอยู่นี่ข่อยนอนอยู่ทางเทิงพุ่น
เอาสั่นบ่
อีแม่สิซื้ออันอีหยังก็เขาเอิ้นบ้านนอกดาวมาให้เพิ่นอยู่ถาเบิ่งของอีเกียดอยู่
เออ เอาเห็นคู่หนูเดี๋ยวเห็นของคู่หนูบ่
มานอนบ่ได้ดอกเห็นบ่เขารักเขาท่านเรา
อีหลีล่ะ
อีเลียนแล้ว
ทานก็ลักเอาติ
เออทานก็ลักลักสองรอบแล้ว
เขาจน พอเลื่อนถามเนาะเถาจ้อยเถาจ้อยของเถาจ้อยเสียเสียบ่ทันก็บ่หลายเทละสอบสองสอบตุ้มเอาไปแล้วบ่บ่มาจ่ายเงินเลย
มี จ้า
ไปแล้วเลยซั่นน่ะ
มันบ่แม่นซุ่มเอาไปบ่มาจ่ายเงินเด้
อันนี้เอาบักหลายได้อเนี่ย
ลักเอารถ
เออ
พูดน่ะเพิ่นปลูกบักซีดาฟ้าลางกิมจูกิมจามีเบิดพี่น้อง
บ่แม่นกิมจูเด้
ยัง
หงจ้วนสือฝรั่งไฟแดง
สีหวงจนเออสีแดงๆหั่น
แม่น
อืม
ค่าต้นพันธุ์เขาเบิด65,000
นั่นน่ะ
แม่นนี่บักธิดาซ้ำนี่ค่าต้นพันธุ์65,000เด้หั่นน่ะ
ป๊า
เสียไปแล้วสามต้น
ด มันเมียงเจียงของบ่อีหลีนี่บ่ได้ตัวนี้
อืมลงทุนหลายคือหยังเนี่ย
เออ
ว่าที่บ่ทันได้ร่วมซุ่มสายส่งน้ำมันบ่ซุ่มอีหยังจังซี้
เออโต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 
ข่อยออกเฉลี่ยเบิดหลายอยู่
เกษตรยิ่งใหญ่พี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า เดี๋ยวหมากองุ่นเป็นหมากยายต้อยสิพามาเบิ่งอีกเด้อ。